สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เอฟ ซี แฟนคลับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับพี่น้องครับต้อนรับเข้าสู่อีสานคุยนัวข่าวสารสาระความบันเทิงครับเกี่ยวกับเวียดวงหมอลองหมอลำครับ นำมาบอกกล่าวเบาจากันเนาะโดยเฉพาะในเวียดวงหมอลองหมอลำของสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์เกี่ยวกับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งหรือว่าจะเป็นทีมงานชาวคณะในสังกัดสาวน้อยนะครับสุผู้สุคนเนาะนะครับที่ พอนำมาบอกมาจ่ายพี่น้องเขาได้ทราบความเคลื่อนไหว เนาะนะครับอีกหนึ่งสื่ออีกหนึ่งช่องตรงนี้กันละกันครับพี่น้องครับ สืบเนื่องจากครับพี่น้องครับน้องหมิวรัชฎาพรสาวน้อยลำเพลินโชว์หรือว่านั่งยักษ์หมิวนี่แหละ ได้โพสต์ Facebook ส่วนตัวไว้ นะครับ ซึ่งประเด็นนี้ นะครับหลายคนหลายพอหลายแม่นะครับ เอฟ ซี แฟนคลับก็ตั้งเขาไปเม่นตั้งเขาไปให้กำลังใจน้องหมิว เนาะนะครับซึ่งโพสต์ดังกล่าวครับพี่น้องครับน้องหมิวได้โพสต์ไว้แบบนี้ครับพี่น้องครับน้องหมิวว่าตอนนี้บอมี่วันล่านะคะ หมิวยังไปงานกับสาวน้อยลำเพลินโชว์ ปกติ มืออื่นกับไปงานปกติ ไผปล่อยข่าวหยังอีกสูโอ้ยนอแล้วก็ ฮ่าฮ่าฮ่า แบบ สะใจเลย <laughs> เออเนาะ นะครับหลายสิ่งหลายอย่างหลายอันหลายแนวหลายปั่นหลายกระแส นะครับ ที่สร้างขึ้น โดยกลุ่มโดยก้อนนะครับที่ไม่หวังดี หรือจะเป็นแบบ ตรงนี้ก็ สื่อครับ เนาะที่ทราบกันมาแววๆกันมาก็มีสื่อ บางช่อง นะครับเอาไปปั่น กระแสเพื่อเรียกยอดวิวให้เจ้าของบอ หรือว่าจังใด นะครับซึ่งข่าวตรงนี้นะครับมันมองได้ว่าคำว่าล่าเนี่ย นะครับน่าสิเป็นว่าคำว่าล่าคือน้องมิวนี่ล่าลงละจากสาวน้อยลำเพลินโชว์ละ เนาะเพราะว่าเห็นน้องมิวไปรับงานเด้ ไปรับงานส่วนตัวไปรับงานล่ำซิ่ง นะฮะ เออ อาจสิคิดว่าจังสันบอเอากระแสตรงนี้เอาเรื่องเล่าตรงนี้ไปปั่น นะครับทั้งๆที่ว่าน้องมิวก็ยังปกติดีครับสาวน้อยลำเพลินโชว์ ไปงานปกติไปงานตลอดสิ่งที่น้องมิวไปรับงานครับก็คืองานที่น้องมิว อ่าเพิ่นรับไว้ ตั้งแต่ก่อนสิเข้ามาอยู่สาวน้อยลำเพลินโชว์นี่ล่ะ นะครับเพื่อเป็นบ่ให้เสียกันเจ้าการเจ้างานบ่ให้เสียหน้าเสียตาบ่ให้เสียเครดิตนะครับ ตรงนี้น้องมิวก็ต้องไปรับงานข้างนอก นะครับไปรับงานข้างนอกที่รับไว้ตั้งแต่ก่อนสิเข้ามาอยู่พี่ละสาวน้อยพี่ละ เนาะเรื่องเล่าตรงนี้ครับน้องมิวได้บอกได้คุยกับผู้บริหาร นะผู้บริหารเพิ่นก็อนุญาตแล้วน้องมิวจังไป รับงานกัน แล้วก็มีกระแสครับมาปั่นกันนี่แหละว่าน้องมิวล่าจากสาวน้อยลำเพลินโชว์แล้ว นะฮะ ซึ่งบอกเลยว่าตรงนี้ครับความสุขหรือว่าปกติของน้องหมิวนะครับยังอยู่กับสาวน้อยลำเพลินโชว์ยังอยู่ในสังกัดสาวน้อยคือเก่านะครับ นับมือนับวันครับเดี๋ยวนี้น้องหมิวนะครับ เริ่มเป็นที่รู้จักในวงกว้างออกไปอีก ตั้งแต่เขามาอยู่สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับพี่น้องครับอ่าแล้วก็ได้ออกซิงเกิลได้ออกเพลงเนาะแต่ละเพลงที่ผู้บริหารเรียกว่าบอสโจนะครับกับเฮียหน่อยเนี่ยเพื่อนได้ปรึกษาและเพื่อนได้มอบซิงเกิลมอบให้ผลงานกลองกลำให้น้องหมิวครับกล่อมขับร้องถ่ายทอดออกมาเป็นอารมณ์ของกลองกลำให้พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับได้รับฟังกันเนี่ยโดยแล้วแต่ว่าเป็นผลงานเพลงที่ติดอันดับมาแรงทั้งนั้นเลย แล้วก็มียอดวิวเป็นล้านนะฮะซึ่งจะนับว่าผู้ใดฮะเป็นตัวชูวงให้กับสาวน้อยลำเพลินโชว์ณวินาทีนี้ครับก็คงจะบ่พลาดแล้วครับว่าน้องหมิวคือศูนย์หน้านะครับเป็นศูนย์หน้าที่นำพาครับสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับที่ออกไปแสดงครับให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้รู้ได้จักนะครับได้มีชื่อเสียงขึ้นเนาะศิลปินครับสิ่งที่พ่อแม่ เอฟ ซี ต้องการเห็นก็คือความสม่ำเสมอก็คือความรักองค์กรก็คือความขยันสรรสร้างพยายามสรรสร้างผลงานนะครับ create ผลงานนะครับบ่หยุดที่จะสร้างบ่หยุดที่จะอ่าอหย่างเพิ่นว่าเรียนรู้ครับเพื่อเอาผลงานออกมาแสดงครับสู่สายตาพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่รอชมรอเบิ่งเนาะน้องหมิวครับถือว่าเป็นบุคลากรนะครับเป็นบุคลากรตัวนำวงของสาวน้อยลำเพลินโชว์ไปแล้วณเวลาตรงนี้นะฮะซึ่งบุคลิกของน้องครับได้รับบทเป็นนางยักษ์นะครับรับบทเป็นนางยักษ์ซึ่งบทนางยักษ์ตรงนี้แหละครับมันเป็นบุคลิกเป็นเอกลักษณ์เป็น character ประจำตัวน้องไปแล้วผู้ใดเห็นก็ต้องนางยักษ์หมิวผู้ใดเห็นก็ต้องนางยักษ์หมิวด้วยอุปนิสัยนะครับของน้องเขาคนง่ายครับอันนี้เท่าตามที่ผมติดตามนะตามที่ตามติดตามน้องมานะครับเป็นคนที่เขาคนง่ายนะฮะบ่มีเงื่อนไขไม่มีข้อแม้นะฮะและก็น้องหมิวเนี่ยสังเกตเบิ่งลักษณะน้องหมิวเป็นคนที่คิดบวกคิดบวกต่อองค์กรมากๆนะครับคิดบวกต่อองค์กรนะน่าสนับสนุนกับศิลปินนะครับที่ชื่อหมิวรัชฎาพรเนาะพี่น้องเนาะนะนี่แหละครับพี่น้องครับถึงบอกว่าเป็นหยังล่ะน้องหมิวจังมีชื่อเสียงหรือว่าให้หรือว่าเป็นที่ยอมรับ นะครับของ เอฟ ซี แฟนคลับ คำว่าศิลปินครับพี่น้องครับเนาะ คำว่าศิลปินครับสิมีสิร้องดีปานใด สิงามปานใด ถ้าขาดการสนับสนุนหรือว่า เอฟ ซี แฟนคลับ ซัพพอร์ต นะฮะถ้าขาดตรงเนี้ย ศิลปินคนนั้นก็คงจะ บ่ดังอะพี่น้อง นะฮะ ทุกสิ่งทุกอย่างครับ สิ่งที่กำหนด ว่าศิลปินคนนี้ล่ะ เป็นศิลปินที่มีกระแสเป็นศิลปินที่มีคุณภาพ เออ ตัวนักร้องตัวศิลปินคนคนนั้นครับบ่สามารถสิ ยู่เจ้าของไปคนเดียวได้นะครับสิ่งที่สิโด่งสิดังมีชื่อเสียงหรือว่าปังขึ้นมาได้ต้อง เอฟ ซี แฟนคลับ เป็นผู้ตัดสินครับ ศิลปินทั่วฟ้าเมืองไทยหลายๆคนที่มีชื่อเสียงที่โด่งดังครับ เพราะหยังครับบ่ได้ว่าดังญ้อนโตเจ้าของดอกเดะร้องม่วน เออ ดังญ้อนคำตัดสินของสื่อของ เอฟ ซี แฟนคลับ นะฮะ เป็นคน ลงคะแนนเป็นคนตัดสินเป็นคนยอมรับ นะครับ นี่มันจั่งสิแม่น นะครับเพราะฉะนั้นครับพี่น้องครับ กับน้องหมิว รัชฎาพรสาวน้อยลำเพลินโชว์ นะครับเป็นอีกหนึ่งศิลปินนะครับที่มีคุณภาพโดดเด่น ทั้ง การแสดงด้านหน้าเวทีหรือว่าสิเป็นซุ้มเสียงที่ขับร้องขับรำออกมานะครับด้วยเอกลักษณ์ด้วยมีมนต์ของเป็นน้ำซุ้มน้ำเสียงของ หมอลำ นะฮะ น่าสนับสนุนอ่ะเป็นกำลังใจดีๆให้กับ น้องหมิวนางยักษ์หมิวกันละกันนะพี่น้องเนาะ เอาขอบคุณครับขอบคุณแรงใจครับมีเรื่องเล่าข่าวสารอีกอย่างก็แล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะในเรื่องเวทวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์ นะครับทีมงานสาวน้อยนะครับนำมาบอกกล่าวเว้าจากัน นะครับ E-saanKhuiNua เนาะนำมาบอกกล่าวให้พี่น้องของเราได้รับรู้รับฟังกัน อยู่ตรงนี้ นะครับคลิปนี้ขอบคุณครับขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับสู้ผู้สุขคนครับที่เข้ามารับชมกัน นะครับคลิปนี้ไว้จะมีคลิปหน้าเว้าจากันใหม่เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ